มาถึงก็ยุงกัดเชียว อ่ะ ใน Facebook อ่ะ อ้ายอ้าว เอาขาตั้งลงหน่อยสิ สวัสดีทุกคน ใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยนะคะ
อันนี้ในไหนอะ
ฮะ
YouTube เหรอ
ใช่
ระวังขาหลุดนะ
อุ้ย ใครเข้ามายัง ยังไม่มีใครมาคุยกันหน่อยนะคะ แฟน แฟนบอนสีทั้งหลายนะคะ เราก็ไม่ได้คุยกันนานแล้วนะคะ
ในเฟซด้วยไหม
ไม่
ยังเป็นอะไรเลย
ก็บอกว่าให้ไลฟ์ในเฟซ
ยัง เรียบร้อย
สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วหนึ่งร้อยท่าน <laughs> ยินดีต้อนรับสู่ฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ วันนี้มาไลฟ์สดให้ดูบอนสีกันในสวนเลยนะคะ จะได้รู้ว่าฟาร์มคุณแม่เป่งทำบอนสีจริงๆนะคะ ไม่ได้จกตานะคะ สิ่งที่เราได้นำเสนอนะคะ ไปที่ ในคลิปต่างๆ เราได้ปฏิบัติทำ
ฮัลโหล
ปฏิบัติและทำในสวนเราจริงๆนะคะ ถ้าใครอยากได้บอนสีสวยๆนะคะ เข้าไปที่เพจ เพจฟาร์มคุณแม่เป่งได้เลยนะคะ แล้วก็ไปเขียน ข้อความนะคะ ไปที่เพจได้เลยเพจฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ ก็เดี๋ยวจะล้มนะ มันไม่เห็นเลยค่ะคุณหลานหน้าดำเลยนะคะ สวัสดีทั้งทั้งหมดเก้าร้อยท่านแปดร้อยท่านนะคะ <laughs> ก็นะคะ ใครอยากเห็นบอนสวยๆบ้าง ฟาร์มคุณแม่เป่งมีบอนสวยๆเยอะนะคะ ก็อย่างพวกนี้เนี่ยเป็นลูกไม้ที่เราผสมนะคะ ผสมเนี่ยค่ะ จะสวยมากๆเลยเห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่เป็นลูกไม้ผสมนะคะ ผสมแล้วเขาก็จะออกลูกมาเป็นแบบนี้เลยนะ บางต้นก็ออกลูกมาแล้วก็ออก เขาเรียกอะไรอ่ะ ออกหน่อมาเต็มเลยนะคะ อันนี้ถ้าเกิดใครสนใจนะคะเนี่ยค่ะสองร้อยห้าสิบรวมส่งเท่านั้นนะคะ สวยมากนะคะ ต้นใหญ่แล้วตั้งแม่ได้เลยนี่เพื่อนๆ ประมาณสูงประมาณขวดน้ำลิตรครึ่งได้เลยนะคะต้นนี้ ถ้าใครสนใจไปที่เพจฟาร์มคุณแม่เป่งได้นะคะ ค่ะวันนี้นะคะฟาร์มคุณแม่เป่งก็ อากาศดีแล้วก็เลยมามามาคุยกันใครมีปัญหาเรื่อง สวัสดีค่ะคุณอัธพลสวัสดีค่ะคุณประทีปชูทองขอบคุณมากๆนะคะที่เข้าไปที่เพจฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะใครสนใจที่จะซื้อเอ่อจะรับบอนสีที่ฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะก็เข้าไปที่ฟาร์มคุณแม่เป่งเลยวันนี้ฟาร์มคุณแม่เป่งมีนางวาลีราคาอ่าราคาอ่ะหนูเอานางวาลีมาให้ดูหน่อยต้นแม่นะคะอันนั้นหนูเปิดต้นลูกมาให้มีสี่ต้นนะคะสี่ต้นเนี่ย อ่าสองร้อยบาทรวมส่งนะคะเป็นเบบีนะคะอย่างนี้เลยค่ะนางวาลีนะคะเป็นบอนเก่านะคะบอนเก่ามีชื่อนะคะเห็นไหมคะอันนี้คือนางบาลีวาลีนะคะถ้าใครสนใจนะคะอยู่ที่ YouTube เข้าที่ Facebook ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณออนราศีมีนคุณออนราศีมีนนะคะขอบคุณค่ะคุณออนนะคะ อี จี ขอบคุณค่ะที่
ราศีมีนแม่นะ
ที่กดให้นางวาลีอยู่ตรงนี้สี่ต้น อ่ะน้องน้องแป้งเอาไปอันนี้คือนางวาลีนะคะ ที่ตั้งอยู่ตรงหน้าเรา เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูเบบีเขานะคะเพื่อนๆว่าสวยขนาดไหนนะคะ อ่าเอ๊ะทำไมใน YouTube เราดูสวยๆค่ะแต่ใน Facebook ไม่สวย สวัสดีค่ะคุณยายเดือน สวัสดีค่ะคุณยายเดือนค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่นี่ค่ะลูก สี่ต้นน้อยเนี่ย เบบีอ่ะ นางวาลี
ค่าส่ง
ทุกคนสบายดีกันนะคะ ช่วงนี้นะคะ ระวังตัวกันด้วยนะคะ นี่นางวาลีนะคะ อันนี้นะคะ เบบีนางวาลีนะคะ นี่ค่ะ เบบีนางวาลีนะคะเพื่อนๆ อืม เนี่ยค่ะ ชูให้ดูทั้ง YouTube อุ้ยนางวางค่ะ อันนี้นะคะจะบอกว่าสองร้อยรวมส่งแล้วนะ
แต่นางวลีเขาเป็น
ฮะ
ส่งวันจันทร์
ขอส่งเป็นวันจันทร์
อืมเพราะว่า
ค่ะ ใครสนใจเนาะอันนี้บอนเก่านะจะบอกว่านะคะ นางวาลีนะคะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะอยากปลูกบอนสีรักบอนสีนะคะ ก็ อ่าตอนช่วงนี้เป็นอ่าช่วงที่สมควรเก็บนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับค่ะ สวัสดีค่ะคุณไซเบอร์นะคะไซเบอร์คอปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาชมนะคะ ทุกคน ถ้าใครอยากอยากรู้จักบอนสีตัวไหนอยากเห็นนะคะ บอกฟาร์มคุณแม่เป่งไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ ขอดูแม่เป่งยินดีค่ะ ยินดีมากๆเลยนะคะ คุณบอลเอ่อคุณเพนนะคะ ค่าส่งคุณเบียร์สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ นางวาลีเรามีสี่สี่สี่นางนะคะสวยมากนะคะ ร้อยแปดสิบรวมส่งก็พอเนาะ ไง
ไม่มันแพง
เออมันแพงก็ไม่เป็นไรเอาเนี่ยร้อยแปดสิบรวมส่งนะคะ ใครสนใจอะเอาร้อยแปดสิบรวมส่งไปเลยไปเป็นเบบีนะ จริงๆแล้วเขาขายกันแพงนะคะ อันนี้นะคะ แต่อันนี้เป็นราคาแบ่งปันนะคะ รวมส่งแล้วจริงๆอ่ะขายต้นหนึ่งร้อยบาทค่ะ แต่ว่าค่าส่งแปดสิบเพราะเราแพ็คให้อย่างดีนะคะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
โอ้เขามีอยู่แล้วน้องน้องมัดเมื่อกี้นะอ่านอยู่เมื่อกี้
อันนี้คือ
อืมเมื่อกี้นะอ่านอยู่มันคนเขา
อันนี้คืออะไรนี่
หายไปแล้ว
ขึ้นมาแล้ว อืม ฮะ อันนั้นคือไม่รู้เหมือนพริกกับเกลือเลยอะ
แต่มันไม่ดำ
จาก แต่แต่ไม่ดำงงมาก
มังกรเก็บเปล่า
คือต้นที่หนูซื้อมาตอนนั้นสองพันกว่าบาทแล้วต้นไหน
อยู่นู่น
เอามาดูดิ
ก้านดำ
เอามาดูสิ
มันเพิ่งขึ้นใบใหม่ตอนแรกมันทิ้งไปหมด
สวัสดีนะคะ ทั้งสี่ล้านท่านนะคะ
เขาบอกว่าเมื่อไหร่จะมีพริกกะเกลือบ้าง
อันนี้ไหมล่ะ
พริกกระเกลืออ๋อพริกกระเกลือเหรอคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งหนูไปดูที่ต้นแม่หนูมีมีลูกย่างย่างพริกกระเกลือ
ไกรทอง
พริกกระเกลือมาปุ๊บคนมาที่สวนเลยค่ะมาเอาไปหมดเลย
ไกรทองแม่นี่
ไหนอะไก่ทอง ไก่ทองประเสริฐสามร้อยห้าสิบรวมส่ง นี่ปกติขายหกร้อยนะอันนี้ขายสามร้อยห้าสิบเองรวมส่งนะเพื่อนๆ
มันไม่
ไก่ทองประเสริฐนะคะสวยมากนี่กัดสีแล้วนะคะไก่ทองประเสริฐใครอยากได้จองเลยนะ เป็นครั้งแรกที่เอามาไลฟ์สดนะคะ สวยค่ะ อันนี้กัดสีแล้วมีหัวแล้วด้วย อันนี้นะ เพราะเป็นไม้ยอกหน่อแยกหน่อนะคะสำหรับฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ ดูเป็นไม้แยกหน่อค่ะ นะคะ เพื่อนๆท่านใดที่ดูในอ่า YouTube เข้าไปที่เพจฟาร์มคุณแม่เป่งใน Facebook ได้นะคะ เพราะว่าเราติดต่อกันทางนั้นนะคะ ขอบคุณนะคะที่กดไลค์ให้นะคะ ช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไก่ทองประเสริฐใครสนใจไก่ทองประเสริฐ สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะ อ่าตั้งไว้ให้ดูอ่าไก่ทองประเสริฐ คุณวิมลรัตน์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณกนกวรรณ ขอบคุณมากเลยนะคะ โอ้ยุงเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะ เข้าสวนอันนี้อะไร โอ้พริกกระเกลือจริงๆด้วยอันนี้
ไม่มีหัว ไม่มีหัว
ไม่อันนี้คือต้นใหญ่ที่เราได้มาเหรอ
อืมเหลือแค่เนี้ย
เหลือแค่นี้มีหัวไหม ไม่มีหัวเนาะเราเก็บไว้ก่อนเนาะพริกกระเกลืออันนี้พริกกระเกลือนะคะ
ตอนนี้ไม่รู้ว่ามีหรือยังเพราะมันพัก
พักหัวไปใช่ไหม
พักหัวไปแล้วหัวมันน่าจะใหญ่ขึ้น
อืม พริกกระเกลือยังนะต้องรอ หนูเลิฟสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะมีอะไรอีกมาโชว์ลูกค้าเพราะว่าเผื่อใครใครต้องการนะคะ ก็ถ้าเกิดใครอยากดูอยากเห็นว่าเอ๊ะต้นต้นบอนสีอันเนี้ยเออเคยเห็นแล้วเนี่ย
ทุกครั้งก็ไม่ได้สักที
อันนี้นะคะเนี่ยเนี่ยนางเสือดาวนางเสือดาวสวยมากนะคะสามร้อยห้าสิบรวมส่งเนาะ
สวยมาก
สวยมากนางเสือดาวเนี่ยกัดสีแล้วนะคะลากออกตึมแล้วเนี่ยใครสนใจเขียนว่าเขียนว่ารับนางเสือดาวนะคะนางเสือดาวค่ะ นะคะ นี่นางเสือดาวนะคะเบไม่ baby นะก็ตั้งแม่ได้ค่ะ คือฟาร์มคุณแม่เป่งจะไม่ขาย baby อะขายตั้งแม่เลยเพื่อนๆบางทีซื้อ baby ไปเดี๋ยวตายมั่งอะไรมั่งเงี้ยเกรงใจค่ะ
ไม่ใช่
ยุง
ไม่ใช่ ขอพนม
อ่ะ
หนุมาน
หนุมานอะไร อ่ะหยิบมาหนุมานมีหนุมานด้วยใครสนใจหนุมานหนุมานก็สามสามร้อยห้าสิบรวมส่งเนาะ มีหูแล้วนะนี่หนุมานอมพับผ้ามีหูแล้วนะสวยมากคุณนี่ใครสนใจหนุมานก็จัดได้นะคะหนุมานอมพับพาเนี่ยค่ะไม่เบบีแล้วนะคะก็คือว่า เนี่ยกำลังเขาเรียกเป็นสาวแรกรุ่นค่ะหนุมานอมพับพานะคะสามร้อยห้าสิบรวมส่ง นะคะแล้วก็มีพระนคร พระนครโทรไปหาแม่หนูสิโทรมาทำไม หรือว่าคนมาเอามะนาวพระนครนะคะสองร้อยห้าสิบรวมส่งแล้วนะคะ สองร้อยห้าสิบรวมส่งพระนครสวยมากกัดสีสวยมากมีสองต้นนะคะ อีกต้นหนึ่งก็เป็นพระนครเหมือนกันมีสี่ใบแล้วค่ะสองร้อยห้าสิบรวมส่งเหมือนกันนะคะ พระนครเห็นไหมคะ เพื่อนๆใครสนใจนะคะ
ว่าไง
รับ เขียนรับได้เลย รับพระนครนะ อ่าวางไว้ให้ดูตรงนี้นะคะ มีนางวาลีนะคะ รวมส่งร้อยแปดสิบนะคะแล้วก็หนุมานออกศึก
เขามาเอามะนาว
รวมส่งก็
แป๊บหนึ่งไลฟ์ขาย
สองร้อย
เขามาเอามะนาว
อะไร
เขามาเอามะนาวร้านอาหารที่อยู่ตรงขอขวา
อ๋อโอเคนั่นแหละตรงนั้นอ่ะ ให้เขาชั่งเลยยี่สิบโลหนึ่งเอ่อโล
แม่มะนาวตรงหน้าบ้านหน้าบ้านใช่ไหม
เอ่อยี่สิบโลนั่นแหละพันหนึ่งคิดเขาแค่โลละห้าสิบ
ในกระมังกับในถุงเอาอันไหนหมดเลยอ่ะ
บอกอยู่ในถุง
ในถุงในถุงโลละเท่าไหร่ยี่สิบ
อ้าว
ปิดไปแล้ว
โลนะช่างเลย
ทำไมอย่างนั้นน่ะ
ก็เพราะว่าคนโทรเข้าของอันนี้ไง
เออ
แต่ในเฟซยังยังไอ้นี่อยู่เลย
ไม่
ตัดเหมือนกันนะ
ในเนี้ยมันกำลังแต่ว่าอันเนี้ยไม่ได้
ทำไมไม่ได้
อ่ะหนูหนูคุยต่อ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูหน่อย เพราะว่าลูกค้ามาหนูคุยต่อที่ที่ YouTube
เออเออเออเดี๋ยวนั้นยิ้มไป
โอเค ที่ YouTube นะคะ โอเค งั้น bye bye ก่อนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวมีลูกค้ามาดูมะนาวนะคะ ทางสวนเราก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ YouTube นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ขอโทษทีค่ะ ถ้าเกิดใครอยากดูบอนสีอะไรสวยๆเนี่ยบอกฟาร์มคุณแม่เป่งนะฟาร์มคุณแม่เป่งมีเยอะมาก แต่ไม่รู้จะถ่ายต้นไหนค่ะนะคะ วันนี้สวัสดีกันก่อนนะคะ พอดีมีลูกค้ามาเอามะนาวนะคะ สวัสดีค่ะ
อืม